สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิพามาเบิ่งดอกกระเจียวอีกแล้วครับ ดอกกระเจียวมื้อนี้ขยายพันธุ์ ขยายออกอีกนะครับ นี่ ขยายออกอีก เอามาใส่กระถางละต้นครับ ซุมื้อนี้ก็มีสองดอกสามดอกก็มีนะครับ กระเจียว ดอกกระเจียวครับ ลางคนก็ว่าดอกกระเจียวพันธุ์ปทุมมาปะว่า แต่ว่าเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์เนาะ ในยูทูบเพิ่นก็ว่าตั้งแต่ดอกกระเจียวครับพี่น้อง เพราะว่ามีคนพาเอิ้นว่าพันธุ์ปทุมมาว่าซั่นว่าเนาะ พ่อใหญ่นุก็เลยติดปาก ต่อไปก็สิเอิ้นดอกกระเจียวนี่แหละครับ บ้านพ่อใหญ่นุอยู่ติดถนนเนาะครับพี่น้อง รถกายไปกายมานะครับ อาจจะได้ยินเสียงรถแหน่ก็ขออภัยหลายๆ ครับพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งดอกกระเจียวครับ ทนได้เด้อครับนี่ เดือนกว่าเลยเด้อครับ แต่บานมานี่ อันนี้ฮอนตะแยกออกนะครับ แยกออก เอาไว้เฮ็ดแนวพร้อมนะครับ สิขยายพันธุ์ปีหน้าอีกนะครับเนาะพี่ มีหลายหน่อครับ เพิ่นก็สิออกดอกจั่งซี้แหละครับพี่น้อง กำลังออกดอก ด้านในครับ เพิ่นน่ะ กำลังออกดอกหลายนะครับ ออกดอกใหม่ นี่ของเก่าแล้วล่ะครับนี่ สีขาวก็งามครับ ดอกนี้ติดอกใหญ่ๆ พี่นะ บานเป็นทีหนึ่งเพิ่นก็ทนนะครับ สีขาวก็งาม สีนี่ก็งามนะครับ ขยายออกมาอีกหลายกระถางอยู่นะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองไปหาซื้อหัวพันธุ์นะครับเนาะ อยู่นำร้านขายต้นไม้ครับ เพิ่นสิมีหัวแห้งนะครับ อันนี้พ่อใหญ่นุก็ซื้อมาตั้งแต่ร้านนะครับ สั่งทางเน็ต เอ้ย สั่งทางอันลาซาด้าล่ะครับ ได้หัวมาแล้ว เฮาก็มาใส่กระถางปลูกนะครับพี่น้อง อันนี้มันเป็นหลายรุ่นแล้วล่ะนี่ครับ หลายปีแล้ว พอแต่หมดฤดู ต้นเขาก็สิตายลงนะครับเนาะ หัวเขาก็อยู่ในดินนะครับ บัดทีนี้พอจะถึงฤดูครับ ฝนตกมา เขาก็สิเกิดงอกเป็นต้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ออกดอกจั่งซี้แหละพี่น้องครับ อันนี้มันจะแยกออกมาครับ ยังบ่ทันได้เป็นดอกครับนี่ นี่กำลังเป็นนะครับ กำลังสิบานนะครับ จักหน่อยก็สิบานครับ สวยงามครับพี่น้อง ผู้ใดมักดอกไม้เห็นแล้วก็สิ เบิ่งแล้วก็สิมีความสุขนะครับ เพลิดเพลิน ซุมนี้ก็แม่นพันธุ์เข้าพรรษาครับนี่ กระเจียวเข้าพรรษา ก็มีหลายสีกันนี่พี่น้อง ก็สิมีสีขาว แล้วก็สิสี บ่แม่นสีชมพูนะครับพี่น้อง สีบานเย็นบ่ สีจั่งใดครับ มันก็สิมีเกสร มีอันช่อเหลืองๆ ออกมาอีกนะครับเนาะ แซมออกมาครับ พี่น้องว่างามบ่ครับ พ่อใหญ่นุมักนะครับนี่ ว่ามันงามดีนะครับพี่น้อง สวยดีครับ อันนี้ก็เกี่ยวพันธุ์เข้าพรรษาคือกันนะครับพี่น้องนี่ นี่ แตกดอกออกช่อแล้วพี่น้อง สีขาวนะครับนี่ สีขาวครับ งามเลยครับพี่น้อง ซุมนี้ก็ นี่ครับ โอ้ย มึงดูนะ หนอนจ๋อพี่น้อง หนอนจ๋อ เอ้า คือมีมดแดงนี่ มดแดงพี่น้องเห็นไหม มีมดแดงมา มีมดแดงมาเฮ็ดฮังบ่ นี่ไง เอา มดแดงกัดพี่น้อง มดแดงกัด มาแต่ไสละมดแดง ดอกใหญ่ๆ ครับ ดอกบานไม่รู้โรย ดอก 3 ปีบ่เหี่ยว โอ้ พุ่นน่ะ พริกไทยพี่น้อง พริกไทย บอนสียังหลงเหลืออยู่นะครับ ดอกไม้ ดอกอิหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้ถ้าเบิ่งถ้าชมไปครับ กำลังออกดอก ดาวเรืองก็มีนะครับ ดาวเรือง น้องแมว ใกล้สิคลอด ใกล้สิออกลูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะเป็นหมานแท้ๆ พ่อใหญ่นุ หมานแมวครับพี่น้อง นี่พาพี่น้องมาเบิ่งดอกกระเจียวครับพี่น้องเอ้ย บอกดอกกระเจียวงามๆ นะครับ อันนี้ก็สิโรยแล้วนะครับเนาะ เฒ่าแล้วนั่น แต่อันนี้ก็ยังสิงามอีกโดนอยู่นะครับเนาะ พุ้นน่ะ ดอกนะครับ มันก็ย้ายออกมาปลูกใหม่ ตอนเป็นดอกแล้ว โอ้ย บักฮุ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้มาก็ว่าพันธุ์ดีละ มึงเนี่ย บ่รอดดอกครับ เอามาปลูกไว้ ฝนตกคักโพดนะครับ ฝนตกคัก เป็นฮากมันเน่าก็บ่จักครับ เบิ่งดูนี่ ใบมันสิตายแล้วครับนี่ โอ้ย เนาะ เสียดายครับพี่น้อง เป็นหน่วย ได้กินบ่วะนี่ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ ชวนชมครับ บักถั่ว ส่วนมุมนี้ก็เป็นไม้ประดับนะครับพี่น้อง ตะกี้โอ้ยหลายครับ เอาไปมาก็เลยมาลำมาก้อยครับพี่น้อง บัดนี้ก็เลยสิเน้นแนวกินได้ซะหลายกว่าเนาะ แต่ก็มีไว้อยู่นี่ งามพี่น้อง เพิ่นให้มา เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่นุก็ขอจบส่ำนี้แล้วนะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ต้นไม้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่แวบเข้ามาเบิ่งให้กำลังใจพ่อใหญ่นุนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้อง